จารย์ชายไปไหนครับวันนี้ ฮะจารย์ชาย มานั่งไม่พูดไม่จาเลยนะครับวันนี้
ก็เหมือนกัน
วันนี้นะครับเรามาดูเจ้า Wave 125 ไฟเลี้ยวบังลมคันนี้นะครับ โอ้ เจ้าของนะครับเป็น เถ้าแก่ฟาร์มวัวนะครับนี่ นะครับเสี่ยธงเรานี่เองนะครับนี่กับ Wave 125 บังลม คาบูคันนี้นะครับ เจ้าของบอกว่าโอ้ใช้มานานแล้วครับ10 กว่าปีนะครับ ใช้ไปใช้มานะครับมันหมดแรงเฉยๆนะครับควันขาวออกนะครับควันไหลนะฮะ มาดูกันช่างตาลรถนี้อายุกี่ปีแล้วฮะ
ประมาณ18หรือเปล่าไม่รู้
ประมาณ18เนาะ
ใช่ครับ
ไฟเลี้ยวบังลม25เท่าไหร่เมื่อกี้
254
2548เนาะตัวนี้เนาะ
ใช่ครับ
2548ลบ2566 18ปีนะครับ นี่
258
2548ใช่ไหม
ใช่
ช่างตาลดูอายุรถคันนี้นะครับนี่ไม่เคยแกะไม่เคย ถอดไม่เคยอะไรเลยนะครับนี่ standard เลยนะครับนี่แห้งๆนะฮะนี่ ยุคนั้นนะครับยุคโอ้โห ขอบล้อนะครับเป็น DID นะครับนี่185 17เลยนะครับ นี่ อดีตเคยแรงอดีตเคยสวยนะครับแต่เครื่องยนต์ไม่ได้แตะต้องนะครับเครื่องยนต์เป็นเครื่องยนต์เดิมๆนะครับ standard นะครับนี่ดูเลยนะครับนี่
ยังเดิมเลยครับ
โอ้โหโปรแกรมเดิมนะช่างเนาะ
ใช่ครับ
นี่ไหนมาดูซิ นี่โปรแกรมเดิมเลยนะครับผม นี่นะครับ แกะมาเลยช่างใหญ่วันนี้อยู่กับช่างตาลนะครับแล้วก็มีอาจารย์ชายบ้านนานะครับมาคอยสังเกตการนะครับนี่ มัน
มาดูช่าง
เอามาดูช่างนะครับบอกว่ามันทำอะไรกันพวกนี้
ทำเป็นไหม
ทำเป็นไหม นี่แกะมาแล้วนะครับ
นู่น
เอามาเมื่อวานนะครับคันนี้มาตอนช่วงเย็นนะครับ สึกหมดเนาะตาลเนาะ
ใช่ต้อง
นี่นะครับ
ไอ้ฮะลูกสูบ
น้ำมันเครื่องไม่แห้งนะครับแต่ผ่านการใช้งานมา18ปีไง
น้ำมันเครื่องไม่แห้ง
ก็เลยเนาะอย่างว่าเนาะชราเนาะ
ลูกสูบแหวนไปหมดแล้วฮะ
ใช่แล้วครับ10
ต้องเปลี่ยนใหม่
กว่าปีนะครับคันนี้ โอ้ วันนี้ช่างตานะครับอยู่กับผมนะครับ2 คนนะครับ2 วัน 3 วันแล้วนะครับเนื่องจากว่าช่างทีนะครับไม่สบายนะครับ นอนนะครับกินยานอนนะครับที่บ้านนะครับ ถอดมาแล้วนะครับ แกะมา หันมาทางนี้หน่อยนะครับก็ คุยเรื่องเสื้อหน่อยนะครับเสื้อมาแล้วนะครับแต่ไม่ใช่เสื้อโอซากินะครับ เป็นเสื้อยืดนะครับ สวยนะครับเดี๋ยวช่วงบ่ายๆเดี๋ยวผมจะเอาให้ดูนะครับ นี่ เบอร์เดิมใช่ช่าง
ใช่
เบอร์เดิม standard นะครับเดิมๆเลยนะครับ นี่นะครับ รถคันนี้นะครับเจ้าของตั้งงบไว้ 5,000 บาทนะครับบอกว่าทำเครื่องเสร็จก็ ปรับปรุงให้ด้วยเบาะเบอะ โช้คเชิกนะครับแล้วก็ ซีลโช้คหน้าตะกร้าปลอกแฮนด์เบรกมือ เยอะแยะมากมายนะครับนี่ 5,000 นะครับทิ้งไว้เลยนะครับให้บริหารเองในงบ 5,000 ช่างจะทำอะไรก็ทำเลยนะครับกระจกนะครับเปลี่ยนใหม่หมดนะครับ รถคนอย่าเพลยนะ
อ๋อ
รถเสียธงเองนะ
เออ
หน่อย โอ้นี่นะครับช่างตาลของเรากำลัง นี่นะครับ นี่ลูก standard เลยนะครับ มาดูหน่อย standard นะครับ ไม่เคยทำไม่เคยซ่อมเหมือนเจ้าของแกพูดจริงๆนะครับขยับก้านดูหน่อยสิช่าง มึงเกลือเนาะ
ใช่ครับไม่มีเสียงเลย
ซ้ายขวาโอ้โหก้านแน่นเปี้ยนะครับ
เพียงแต่ลูกสูบ
ลูกสูบวาล์วนะครับลูกสูบวาล์วโซ่ราวลิ้นเป็นยังไงมั่งตอนมาไม่ดัง
หลวม ไม่
เนาะ
ไม่ดัง
เอาอันไหนพอเปลี่ยนก็เปลี่ยนนะครับอันไหนไม่พอเปลี่ยนก็เก็บ ประหยัดช่วยกันนะครับผม เดี๋ยวยังไงจะอัปเดตให้ดูอีกทีหนึ่งนะครับ ช่างใหญ่แกะวาล์วมาเลย แกะวาล์วนะครับวาล์วต้องเปลี่ยนแน่นอนนะครับวาล์ว2ตัวปาดบ่าวาล์ว ซีลก้านวาล์วนะครับประเก็นชุดหนึ่งนะครับ18 ปีนะครับโอ้โหช่างตาลอายุเท่าไหร่ ช่างตาลอายุเท่าไหร่
22
22 18 19 20 21 22โอ้ช่างตาลเป็นพี่4 ปีเองนะนี่ เป็นน้องช่างตาล4 ปีนะนี่ แกะมา เดี๋ยวจะอัปเดตให้ดูเรื่อยๆนะครับ โอเคนะครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ เคยต่อพ่วงนะนี่เนาะเคยต่อซาเล้งด้วย